นะ ก็คือสวัสดีเพื่อนๆนะวันนี้ก็จะมาสอนเล่นเพลง Crazy on you ท่อน Wild man's cryin' in pain เพลง Crazy on you ท่อนนี้ โอเคเรามาดูกันเลย ก็คืออ่า F sharp minor จริงๆมันเป็น F sharp minor เจ็ดนะในเวอร์ชันต้นฉบับนะ แต่ว่าการแสดงสดของ Nancy ใน F minor sharp minor นะ สายหก ช่องสอง เต็มรูปแบบ เราจะปล่อยนิ้วก้อยเป็น I F sharp minor เจ็ด นะโอเค นะวิธีการติดก็ เนี่ย เป็นคาเบ็ดสองชั้น แล้วก็ปล่อยค้างยาววรรคสุดท้ายปล่อยค้างยาว นี่ปล่อยค้างยาวอันนี้คือปล่อยค้างยาว อ่ะ คอร์ดต่อไปนี่เป็น B minor นะแต่ว่าจับแสดงแบบแสดงสดปีสองพันสิบสามนี่เป็น เอ่อ D แต่เป็น ตัวเบสนี่เป็นตัว F sharp ก็เป็น B minor ก็ได้มองว่าเป็น D ก็ได้อะตามใจ เป็น B minor เจ็ดนี่จริงๆแล้วเราจับอย่างนี้ เราจะเป็นคอร์ด D ก็ตามใจนะจับเป็นสองแบบเพลงนี้ไม่เป็นไร อ่ะนี่ อ่ะสายสี่เอ๊ะ สายสี่ช่องสี่นะ อันนี้ A โน้ตตัว A ตรงนี้แต่สายสามแฟลตสิบแฟลตสอง สายสองแฟลตสามสายหนึ่งแฟลตสอง เนี่ย เอาคอร์ดต่อไป เป็น C sharp minor เจ็ด อ่าช่องสี่ตรงนี้ อ่าปล่อยนิ้วก้อยเป็น C sharp minor เจ็ด คือทำนิ้วไอ้ตรงท่ามนี้มันตรงๆเคยสอนไปแล้วคลิปเพลงเฮโด ปล่อยนิ้วก้อยก็จะกลายเป็นสายสามตรงนี้ สายสามแฟลตสี่ นะ อ่า C minor เจ็ด ต่อไปเป็นคอร์ด D ถ้าปกติก็จับตรงนี้ คอร์ด D ปกติ อ่ะ เนี่ย แล้วก็มา C minor เจ็ดมา มา C minor ใหม่ B minor ตัวสุดท้าย สรุปคือ D สองรอบนะเอาใหม่เอาแต่เริ่มเลย อ่ากลับมา B minor เจ็ด เพื่อถอยมาแฟลตสองตรงนี้ อันนี้ถอยแฟลตสอง สองห้อง A สองห้องคอร์ด A ปกติ อ่าพอไปคอร์ด E คอร์ด E สี่ห้อง วิธีดีดคอร์ด E นี่เวอร์ชันต้นฉบับจะเป็นอย่างนี้ อืมสี่ห้อง คือจะดีดยังไงก็ได้คอร์ด E ตรงนี้นะ แล้วแต่ตามเพื่อนๆถนัดนะ มันไม่ตายตัวคอร์ด E ตรงนี้มันแกะยากมากตอนนี้ เสียงกลองมันกบ แต่ถ้าไปดูในโน้ตนี่จะดีดอย่างนี้ ดีด อ่ะทีนี้มาดูเทคนิคสำเนียงมือขวา ว่าดียังไง ก็คือเพลง Crazy on You จะ จังหวะควบม้าแน่นอน จะเน้นตัวโน้ตตัวที่สามก็คือ หนึ่งสองสามเนี่ยตัวที่สามจะดีดแรง นี่ แล้วตัวที่สามจะสะบัดมือลงไปข้างล่างตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ดีแค่ตรงนี้แต่พอสะบัดมือนี่ก็ ลงไป แถมก็คือว่า เวลาดีดเพลง Crazy on You เนี่ย มือนี่ไม่ได้อยู่นิ่งๆอย่างนี้มันไม่ได้ไม่ได้ดีดแค่ มันต้องมีการกระชากไปมา มันมันถึงจะเหมือนเพลง Crazy on You ต้นฉบับ ของแนนซี่จริงๆก็คืออย่างนี้ ยกตัวอย่างท่อน in ท่อน verse เอาไป ก็คือมีการสะบัดไปมา เนี่ย เนี่ยเนี่ยอันนี้คือหนึ่งนะสำเนียงหนึ่งสำเนียงที่หนึ่งสองก็คือการเน้นตัวเน้นหนักเน้นเบาเสียงข้างยาว เนี่ย accent อันนี้ก็จะ อย่างนี้ เป็น Crazy on you โอเค นะ ต่อไปก็จะเป็นการประสานเสียงเพลง Crazy on you อันนี้คือแกะเมื่อวันก่อนแกะกันเหนื่อยอันนี้เพลง Crazy on you นี่แกะมาหลายปีแล้ว ยังเล่นไม่คล่องเลย เพลงกีตาร์โปร่งนี่ไม่คล่อง เพลง Crazy on you อันนี้เราจะมาดูการประสานเสียงเพลง Crazy on you ท่อนว่ามัน crying pain โอเคเรามาดูกันนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่าเพื่อนๆจะเห็นว่า มันมันจริงมันประสาน เพลง Crazy on You จะประสาน คู่ห้ากับคู่สามหลักๆเท่าที่จับสังเกตได้ที่หลักๆเสียงผู้หญิงก็จะเป็นประสานคู่ห้าส่วนใหญ่เพลงอัลบั้ม Dreamboat นี้ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ F sharp ปกติ อันนี้คือตัวหลักคือ F sharp ประสานตัวนี้ ต่อไปมาคอร์ด B minor เนี่ยจะเป็น ตัว F sharp เหมือนกัน อู ต่อไปอูนี่มาคู่ห้าตรงนี้อู อ่าเห็นไหม ก็เป็นโน้ตตัว G sharp กับ A ต่อไป B minor ตรงนี้ก็จะเป็นโน้ต จะเป็นโน้ตตัว D เฮ้ยใช่ป่ะ มั่วแล้วกู มันจะเป็นโน้ตตัวเดียวกันกับคอร์ด D ถ้ามา B minor เนี้ย โอเคต่อไปเป็น A ก็แค่ทำเสียงให้ถอยหลังไปเป็นโน้ตตัว E ถ้าเป็นคู่ห้านะ อ่าเนี่ย เป็นโน้ตตัวเองนี่ อ่า ใช่ คือว่า A นี่ มา A นี่ก็จะเป็นโน้ตตัว E แล้วก็ต่อไปคอร์ด E ตรงนี้จะประสานเป็น เอ่อเป็นโน้ตตัว E ปกติอ่าคือจะเป็นส่วนมากจะเป็นเสียงผู้ชายโน้ตตัว E นี่เป็นเสียงของสตีฟฟอร์เซนกับโฮวาร์ดลี ตอนนี้อ่า อ่ะต่อไปก็ห้องที่สองจะเป็นอ่าเป็น C sharp อ่า ห้องที่สองสองกับห้องที่สามจะเป็น C sharp ต่อไปห้องที่สี่จะเป็นโน้ตตัว D อ่า เนี่ย อ่า อ่า ทีนี้มาดูประสาน ส่วนหลักๆก็จะเป็นคู่ว่านะเสียงผู้หญิง ส่วนถ้าเป็นคู่สามเสียงต่ำนี่ก็จะเป็น คู่สามเสียงต่ำจะเป็นตัว major นะก็จะเป็น โน้ตตัว E ตรงนี้ มา F sharp อู กลับมาโน้ตตัว E อย่างนี้ ก็จะเป็นโน้ตตัว E กับ F sharp นะประสาน C ตรงนี้ไอตัวเริ่มส่วนมากจะเหมือนกันหมดตัวเริ่มจะเป็น โน้ต F sharp อู อู อ่าเนี่ย อันนี้หลักๆที่เห็นนั่นนะไอตัวรูทนี่ไม่ค่อยจับเสียงไม่ค่อยเจอ นะเพลง Crazy on You ก็ รู้สึกว่ากล้องมันจะเอียงๆนะ เพลง Crazy on You ก็แกะมาก็ตั้งแต่มหนึ่งมหนึ่งนี้ ฟังเฉยๆนะไม่ได้แกะแกะนิดนึงแล้วก็ มาตอนมหกก็ฝึกจริงจังเพลง Crazy on You ให้อะไรหลายอย่าง เดี๋ยวเรามาแถมให้อีกท่อนหนึ่งท่อนนี้ โอเคเพลง Crazy on you คือสอนไป คลิปนี้เป็นคลิปแรกคนจะได้เข้าใจกระจ่างแจ้ง นะ แต่เพลง Crazy on you นี่เสียงผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นประสานเป็นคู่ห้าเพราะคู่ห้านี่เสียงสูง ส่วนเสียงผู้ชายก็น่าจะเป็น สตีฟฟอร์เซน หลักๆสตีฟฟอร์เซนก็เสียงต่ำ เสียงผู้ชาย ส่วนฮวัตลีก็อาอาขอเองนี่ นี่คือเทคนิค โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะ นะ ก็มาสอนเพลง Crazy on You นะเราไปฝึกกันดู ว่าเพลง Crazy on You นี่ให้ ได้หลายเทคนิคคือการดีดสะบัดมือข้างขวาแบบ เพลงโน้ตมาควบ เพลง Crazy on You โอเคมีเท่านี้